หวัดดีจ้า มื้อนี้พาหลานมาเบิ่งรถ หวัดดีละ กินหยังนำ บอกเพิ่นแหน่ กินหยัง เคบับรุลละ พาหลานมานำมื้อนี้ ไปฮับเอาหลานมา สิพามาเบิ่งรถ พ่อใหญ่เพิ่นว่าเพิ่นสิซื้อรถ รถทหารเก่าแม่จ้ะ รถทหารเก่า พ่อใหญ่เพิ่นอยากซื้อรถอันพาเข้าป่าเก็บหมากไม้ เก็บอัน
Jag drog,
บอแบแม่จ้ะ
Jag har haft två lingrävare med när jag bodde i skogen. Och den ena var
เป็นรถทหารจ้ะ
Åkerman 350, rätt liten, 10 ton ungefär väger den.
เป็นรถทหาร เพิ่นสิพาเข้าอันเก็บหมากไม้ เข้าป่า มันจั่งค่อยบ่เอารถส่วนโตไป มันยาก เลยมาซื้อรถทหารจั่งซี้แม่จ้ะ พากันมาเบิ่งอยู่นี่
Och istället för att gubben skulle släppa ner grävmaskin till Linköping så körde han upp den i skogen. Så sa
พากันมาเบิ่งรถ
ska vara med också, för jag tycker att
งามบ่จ้ะ รถเก่า
hade, den var så dålig.
รถเก่า รถทหาร รถเก่า
Så vi behövde inte betala en spänn för maskintransport eller någonting. Vi fick den av gubben.
งอแงกแน่เด้อจ้ะ ถ่ายให้เบิ่งรอบๆ บ้านเขาที่มาเบิ่ง
Tagit av grävmaskin
นี่ มีฮอดรถไถเด้อจ้ะนี่
Då drog jag
แต่รถไถ
in på min tomt.
ดอกไม้งามๆ ในป่า ยอท่อฟิล์ม <laughs> เนี่ย เบิ่งรถเพิ่นจอดขาย เพิ่นจอดขายจ้ะ
Aggregatet var ju borttaget på maskin.
รถเก่าๆ เขาเจ้าก็สิมาจอดไว้ถ้าขาย มันเป็นหมู่บ้าน ลงไปข้างล่างพู้นก็เป็นอันน้ำแม่จ้ะ เบิ่งดอกแอปเปิล เป็นหมู่บ้านเขาพากันมาเบิ่ง มาตอนนี้แหละ อร่อยไหม
อร่อยมากเลยจ้ะ ใช่ไหมจ๊ะ
หลานกินอันหิวว่าซั่น อากินยายท่อฟิล์มนิดดีแตน พาเบิ่งเป็นหมู่บ้านแม่จ๋า พ่อใหญ่พามาเบิ่งรถ พามาเบิ่งรถก็เลยอันย่างมา โอ้ย โทษด้วยจ้ะ โอ้ย ย่างมาเบิ่งหมู่บ้านเขาเจ้า หมู่บ้านเขาเจ้าบ่เคยมาจักเทื่อดอกจ้า ไกลอยู่นี่ มีฮอดผักกะเดาจ้ะ ผักสะเดาแม่จ๋ากำลังโป่ง ยายแต๋วสิพามาเบิ่งผักสะเดากำลังโป่งจ้ะ นี่เด้อจ้ะ ผักสะเดากำลังโป่งผักสะเดา ต้นผักสะเดาแม่จ้ะ กำลังเริ่มโป่งเต็มเลยนี่ มีแต่ยอดอ่อนๆ อยู่บ้านเขาเจ้าเนาะ เป็นหมู่บ้าน เป็นป่า บ้านเทิงๆ อันผักชีล้อมนี่ก็หลายหลายเด้อจ้ะ นี่ผักชีล้อม เต็มอยู่ผักชีล้อมแม่จ้ะ นี่ก็คือรถบ้านนั่นล่ะจ้ะ มาเบิ่งรถจ้ะ นี่ผักชีล้อม ยายเตียวสิเก็บเอาอยู่จักอัน นี่ ยอดงามๆ พามาเลาะเบิ่งอันบ้านเพิ่นที่เพิ่นขายไอ้รถแม่จ้ะ มาเบิ่งรถ ดอกไม้นี่ก็งามงามจ้ะ ผักชีล้อมเต็มเลย โอ้ นี่ป่าผักสะเดาเลยจ้ะ นี่ต้นน้อยๆ มันหลายหลายนี่ ต้นนี้น้อยผักสะเดาหลายหลายจ้ะ นี่ ดอกก็ยอดอ่อนๆ เลย ยอดอ่อนๆ เลยจ้ะนี่ ผักสะเดา ต้นน้อยเพียบเลยผักสะเดาจ้ะ พามาเบิ่งหลังบ้านเขาเจ้า นี่ก็คือดอกไม้ อันนี้ก็คือต้นสนที่ยายเตียวเคยเก็บเด้อจ้ะนี่ ยอดอ่อนมันนี่กำลังขึ้นนี่ ยอดสนแม่จ้ะ อันนี้ก็กินได้คือกันนี่ มันสิส้ม ใส่แทนใบบักขามบ้านเฮา ต้มไก่ต้มหยังได้สบายเลย นั่นน่ะ ผักสะเดาบ้านเพิ่นแม่จ้ะ มาหลายแท้พุ้นน่ะ ยอดอ่อนๆ อยู่ ว่าสิบ่เก็บนาก็เห็นอดบ่ได้จ้ะ เก็บเอาสักกำก่อน อย่าสะว่าข่อยเด้อนี่ ป่าหลังบ้านเพิ่นแม่จ้ะ ต้นน้อยมัน ต้นน้อยมันเก็บเอาผักสะเดาต้นน้อยมันจ้ะ ยอดอ่อนๆ จ้ะ เก็บผักสะเดาว่าสิบ่เก็บกะอดบ่ได้ เห็นแล้วก็อยากเก็บเอา อยู่บ้านมันบ่ทันได้โป่งยาวปานนี้แม่จ้ะ อยู่บ้านบ่ทันโป่งยาวเลย อยู่นี่โป่งยาวเหรอ ไปลวกกินกับป่น ลวกกินกับป่น ฮะ ได้กำหนึ่งจ้ะได้กำหนึ่งนี่ ไปกินกับป่น ไปลวกกินกับป่น อะไร ห่อไว้ เก็บเอาผักเข้าเจ้า เก็บเอาผักไปอันนี้ พาหลานมาไกลโอ้ยขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ กล้องแม่จ้ะ อ้าว เซบายบาย คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ได้อจ้าพอกันคลิปหน้า บายจ้าบายเบิ่งหลานนั่งกินอยู่นะ
กดไลค์กดแชร์กด
บาย
subscribe ด้วยนะคะ
จ้าพอกัน คลิปหน้าจ้าบาย